ฐิติวรรณ นาถาบำรุง ขอแสดงความยินดีครับผม
ช่วยด้วยค่ะช่วย
เดี๋ยวมีน้องเจ้าหน้าที่ช่วยท่านที่ปรึกษา ของสายสะพายนะครับผม เรียนเชิญตรงกลางเวทีเลยนะครับผมด้านหน้าพรมแดง น้องเจ้าหน้าที่ช่วยท่านที่ปรึกษาหน่อย ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องหมายเลข7นะครับผม
ขอเส ค่ะน้องทิติวรรณนาถาบำรุงนะคะ
ครับผม ได้รับรางวัลขวัญใจมวลชนนะครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะท่าน ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนะคะท่านกุศลจันทชัยนะคะ
ครับผม
ค่ะ นาทีระทึกใจนะคะ ท่านที่เข้ารอบนะคะ4คนสุดท้ายนะคะแต่เราจะไม่ยังไม่ได้เรียง
ยังไม่ประกาศ
ยังไม่ได้เรียงว่า
ไม่ได้เรียงคะแนนอะไรทั้งสิ้น
ใช่ ยังไม่ได้เรียงคะแนนว่าใครชนะเลิศใครที่1ที่2ที่3นะคะ
แต่เราเรียงตามลำดับหมายเลขเฉยๆ
ใช่แต่เราเรียงตามลำดับหมายเลขที่ เข้ารอบ
ครับผม
4คนสุดท้ายนะคะ หมายเลขต่อไปนี้นะคะที่พิธีกรนะคะจะขานรายชื่อให้เดินออกมาข้างหน้านะคะ
ครับ รอบ4คนสุดท้าย
เอาหมายเลขเยอะมาน้อยดีกว่า
ได
นะคะ
้
รอบ4คนสุดท้ายนะคะได้แก่หมายเลข จึงให้เตะจังหน่อยนะคะดนตรี
สาวงามหมายเลขแรกนะครับที่จะเข้ารอบ4คนสุดท้ายได้แก่หมายเลข12ครับผม
เชิญออกมายืนข้างหน้านะคะออกมาข้างหน้าก่อนนะคะ
ก้าวมาด้านหน้านะครับอยู่บริเวณพรมสีแดง
ก้าวมาข้างหน้าก่อน หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขต่อไป ที่เข้ารอบ4คนสุดท้ายนะคะได้แก่ หมายเลข
หมายเลข9ครับผม นางสาวพรทิ นะครับวรรณโคตร
ค่ะก้าวมาข้างหน้าเลยนะคะ
ครับมาอยู่บริเวณพรมแดงเลยนะครับ สาวงามหมายเลขต่อไปที่จะเข้ารอบ4คนสุดท้ายคนที่3ได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรคะ หมายเลขอะไร หมายเลขอะไรคะดังๆหมายเลข5ค่ะ
หมายเลข5ครับขอแสดงความยินดีกับนางสาวพร นางสาว
สุชาดา
สุชาดาพันคำครับผม
พันคำ เหลืออีกหนึ่งหมายเลขเหลืออีกหนึ่งหมายเลข โอ้โหนั่นใจตุ้มๆต่อมๆใครจะเข้ารอบ4 คนสุดท้ายและหมายเลขสุดท้ายที่เข้ารอบ4คนสุดท้ายคือหมายเลขอะไรคะ
และ หมาย
ไม่ได้ยิน
สาวงามที่จะเข้าอีกหนึ่งตำแหน่ง
ไม่ได้ยินหมายเลขอะไรคะ
ได้แก่หมายเลข
หมายเลข3ค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับ
กับ ทั้ง4สาวงาม
ใช่ ค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เรียงคะแนนนะคะว่า
ถูกต้อง
ใครที่ได้